ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพกยี่ห้อ Extrema Ratio หรือ Ratio นะครับ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เป็นมีดสำหรับ กองกำลังพิเศษนะครับ เขาใช้ว่าอย่างนั้นนะครับ กองกำลังพิเศษนะครับ เดี๋ยวมาตัดกันดูก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยบรรยายอีกทีนึงนะครับ เรื่องสเปคเรื่องขนาด นะครับ ตัดกระดาษ เอ สี่ พับครึ่งนะครับ เอามาครึ่งเดียวแล้วก็มาปักตั้งไว้นะครับผม <coughs> โอเคก็ผ่าได้นะครับ ก็ถือว่าคมมากแล้ว เล่มนี้ ปกติแล้วมันจะต้องคมนะครับ อันนี้เป็นสำเนาจีนนะครับ Copy from China นะครับ เผอิญมาแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเขา ตั้งองศาผิดนะครับ มันก็เลยไม่คม เพราะว่าเนื่องเนื่องด้วย ตัวมีดตัวเนี้ย มันจะ เอียงลงทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีความหนาพอสมควร ใบก็ไม่กว้างด้วย เขาก็เลยรับมา ออกมาได้ไม่คมนะครับ ผมก็เลยมารับใหม่ อ่ะ ลองต่อที่หลอดกาแฟนะครับ หายากนะครับ รุ่นพวกนี้ เป็นงานพิเศษนะครับ ก็ตัดหลอดพลาสติกหลอดกาแฟนี่ได้นะครับ แต่ว่าไม่สุดนะครับ เอ่อ เฉลียงออกก่อนนะครับ ปัดออกก่อนนะครับ ก็เนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะทรงมันแล้วก็ ขนาดความกว้างของใบนะครับ <coughs> โอเค อันนี้เอ่อต่อมาก็เดี๋ยวมาว่ากันที่ซองก่อนแล้วกันนะครับ ซองมันพิเศษนะครับ ซองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไคเด็กนะครับ เวลาเก็บมันก็จะล็อกกึ๊บมีที่ล็อกให้นะครับ อ่าพอจะออกปุ๊บก็กดแล้วก็ลูดออกมานะครับ มันก็จะลงมือพอดีนะครับ ลองเก็บดูนะครับ กึ๊บ นะตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับผม ก็ ก็ดีครับ คนที่ชอบว่า เออ มัน มันควรจะมีล็อกนะมีดอ่ะ เออ อันนี้แหละ ล็อกเลย พอกดปุ๊บ จับปั๊บ ตรง เอ่อ เข็มขัดกางเกงนะครับ จับปุ๊บ นิ้ว นิ้วโป้งเข้าปุ๊บ ก็ กระชากออกมาเลยเลย พร้อมใช้นะครับผม อย่างนี้นะครับ อ่า โอเค ก็ เดี๋ยวลองเฉือนพวกหลอดดูนะครับ กดปาดเฉือนเบาๆพอแล้วครับ เพราะผมรับใหม่แล้ว นะครับ ก็ รับก็ด้วย เอ่อ เครื่องรับมีดแบบตั้งโต๊ะแบบแมนนวลนะครับ ใช้คนรับนะครับ ก็ ไล่มาตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิจนะครับ ตั้งองศาให้ได้ก่อนนะครับ ก็ตั้งอยู่ สองสาม รอบครับ เอ๊ะว่าจะแก้องศาก็ยังไงดี ก็ใช้หินอย่างนี้นะครับ กับตัวเครื่องรับนะครับ <coughs> ผมก็ไปจบที่หิน เอ่อ หมื่นกิจนะครับผม นะครับ ก็แปดก้อนนะครับ เรียง ความละเอียดกิจ ให้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค เรามาว่ากันต่อที่สเปคมันนะครับ ก็เป็นรุ่น Mamba นะครับ Mamba ซี สาม นะครับ รุ่นนี้นะครับ <coughs> ของสำเนานะครับ สำเนาจีน Copy from China นะครับ ความแข็งเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับ ห้าสิบแปด HRC นะครับ เขียนไว้ว่า Stainless Cobalt Steel นะครับ เอ่อ ตัวนี้ ซี แปดแปดแปด เอ็น นะครับผม Make Italy นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ Extrema Ratio นะครับ หรือ Ratio นะครับ <coughs> เอ่อ แล้วก็ตัวนี้ยังมีกล่องมาให้ เอ่อ มีรอยถลอกหน่อยนะครับ พอดีมันทับกันมาแล้วมันดูดกันนะครับ กระดาษ พอดึงออกมาปุ๊บมันหายไปเลย หลุดไปเลย นะครับผม เท่านั้นเอง เป็นกล่องธรรมดาครับ ไม่มีอะไรมาก กล่องแข็งๆ เหมือนทั่วไปนะครับ เอ่อ เรามาต่อกันที่แบรนด์นี้เป็นแบรนด์อิตาลีนะครับผม แบรนด์อิตาลี มีร่องรีดเลือดให้นะครับ เป็นสำหรับกองกำลังพิเศษหรือหน่วยรบพิเศษนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็ทางยุโรปนะครับ เน้นไปทางอิตาลีนะครับ แล้วก็พวกรัสเซียนะครับ ที่ที่เขา ชอบใช้แนวนี้นะครับ ใบเนี่ยเป็น เอ็น หกเก้าศูนย์ นะครับ เอ็น หกเก้าศูนย์ เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ซองกับมีดมีระบบล็อกนะครับ แล้วก็ปลดไวใช้ได้นะครับ อย่างที่ผมดึงให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ น้ำหนักดีนะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็พกพาสะดวกครับ ประมาณนั้นเป็นมีด tactical นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วนอื่นๆ ต้องลองดูนะครับ ท่านใดที่ชอบมีดแนวใหม่ ไม่ซ้ำเพื่อนนะครับ ตัวนี้มีเล่มเดียวนะครับ ผมเอามาทดลองขายดูนะครับ คุณภาพดีนะครับ ของสวยงามเลยนะครับ สภาพดีนะครับ ของใหม่นะครับ แต่เป็นสำเนานะครับผม ก็เอ่อผมเปิดคมใหม่นะครับ ปรับองศาใหม่นะครับ ให้มันถูกต้องแล้วก็คมมากขึ้นนะครับ <coughs> ใบใบมันจะเป็นเอ่อเป็น stone wash นะครับ เป็นด้านๆลายหินนั่นนะครับ ลายหินขัดนะครับผม ไม่ได้เงากระจกนะครับผม อ่า เอ่อด้ามลืมบอกด้ามนะครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ เมื่อกี้ stainless steel ที่เป็นใบเนี่ยเป็นเอ่อ Böhler เอ็น หกเก้าศูนย์ นะครับ ก็ยอดนิยมของมีดทางยุโรปอยู่แล้วเอ่อ Böhler เนี่ยนะครับ stainless steel นะครับผม ความยาววัดความยาวกันนิดนึง ยาวรวม เก้า สองหุนนะครับ เก้านิ้วสองหุนนะครับ ใบอย่างเดียวจากขอบด้ามนะครับ สี่นิ้ว สี่นิ้วหกหุนนะครับผม <coughs> จริงๆผมมีตาชั่งดิจิตอลด้วยเพิ่งซื้อมานะครับ ก็ไม่รู้จะชั่งไปทำไมนะครับ มันมันก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ เอ่อ อย่างอื่นก็หมดแล้วนะครับ สนใจทักมานะครับ ตัวโค้ดย่อนี้ผมไม่แน่ใจ พยายามจะหาอยู่นะครับ สักครู่นะครับ น่าจะเป็นรหัสรุ่น รหัสตีตาลันเลขของเขานะครับ ซี แปด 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 เอ็น นะครับ <coughs> แต่นี้คงไม่ได้รันเลขนะครับ เพราะเป็นสำเนา สวยงามครับ ถ้าเราเสียบไปที่เอวเข็มขัดนะครับ ก็กดลงมา ฟับได้เลย จบ แล้วก็พอเวลาเราขึ้นปุ๊บ เราก็กดปุ๊บ รูดออกมา พอดีมือนะครับ เข้าร่องมือพอดีนะครับผม ประมาณนี้ น่าใช้ครับ คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ไม่ช้านะครับ อ่า เดี๋ยวทิ้งรูปไว้แบบนี้ดีกว่านะครับ สนใจยังไงทักมานะครับผม ก็มีเล่มเดียวนะครับ อ่า โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ